โอ้ยเฮียกูชนเลยไอ้สัตว์
ไปเรื่อย
ไหนความรักทำให้เราชนกันไงพี่เข้าใจปะคือมันอย่างเงี้ยแหละ
เออแล้วก็พูดไอ้ถึงไอ้เรื่องการแต่งตัวสไตล์ที่ผมส่งไปให้ว่าจะแต่งแบบนั้นอ่ะพี่เดโมก็ยังให้ข้อเห็นว่าเออมันก็ดูดีกันแหละ
แต่งอะไรก็แต่ง
เออ
พี่ด่านไหนด่านไหนเดี๋ยวผมไปกันด้วย
ควรแค่นั้น เงียบเลย
เราแต่งงานนี่ลำบากสุดละ
เงียบ
แต่งงาน what the fuck
คือมัน Skibidi อ่ะมัน Skibidi อ่ะ
โอ้โห
ไอพี่ด่านด่านที่พี่เล่นมันชื่อว่าอะไรนะ
สักอย่างนึงอ่ะจำชื่อไม่ได้
โอ้เซนจี้เชี่ย
ที่ผมแข็ง
ไอ้ผมปะ
เอ้ยไม่ถึงโอ้โหกูก็พยายามเหลือเกิน
<laughs> พอเลยไปการรถดีกว่าพี่
อยู่ที่ไหนความเหี้ยก็อยู่ที่นั่นทุกที่
ทีเนียมีสองตัวแต่อีกตัวนึงเล่นไม่ได้น่าจะเพิ่มอีกตัวนึงได้นะ
ชิบหายอยู่ที่นั่น
เอาเลยเอาไปเลย
สปายนะไม่เห็นเหรอ
อะไรวะเนี่ยนี่มันสงครามนี่มันสงครามส่งด่วนหรือส่งหรือสงครามส่งส่งส่งความตายมาเยือน
ข้อตาย
แล้ว
หาอะไรไปเรื่อย
โอ้ไม่ได้เล่นนานจัดเลยเว้ยเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยผมก็ไม่เนี่ย
เหลือแต่หัว
ไม่เล่นนานเหมือนกันไม่ต้องห่วงไม่ต้องเครียด
What the
เฮียกูเหลือแต่หัวไปละ Lucky sniper fucking lucky sniper
กำลังเล่นด้วย
ไม่ได้เล่นนานเลยเออเลย
ไม่เล่นนาน
เออแดกเลย
มีขึ้นเลย
เฮ้ย
เออแดกเลยเหี้ย
เออที่ผมมาเล่นหรือว่าเออหรือว่าฝีมือตกจริง
ไม่รู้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 
เจออยู่ข้างบน
โนโนคำตอบ
บ้าบ้า
ปอมปอม
กูนี่ Skibidi Toilet เลยอ่ะ
แล้วนี่นี่คือสิ่งนี้
ใครไม่รับดอที่ผมยึดๆให้พี่
คุณทีมแดงแมงตับเท่า
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่า
ไปลงไปสไปไปลงไปสไป
ไปเลยเนี่ยหนูตอนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่ารอด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห
โอ้กูต้องเปลี่ยนปืนสินะไอ้เหี้ยมีแต่
Go to sleep
มีแต่ลูกลูกลูก อาร์ พี จี เข้ามาเต็มหน้ากูเลยเหี้ย
ลูกเก้าเบอร์
ระวังระวังระวัง
กูต้องเป่าทิ้งไปแล้วมึงเนี่ย
เป็น spy เดฟานไม่ใช่ผมมันเป็น spy
เอาล่ะ
ร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลามมาถึงนี่แล้วไม่นะ
อะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดู
ไว้
ถ้าหน้ากากนั้นไม่มาอีกอะ ต่อให้เอาเซตแรกเอาเซตแรกไปแลกอะก็น่าจะคุ้ม
มันก็เหมือนความรักนะพี่นะ
เหมือนข้าวมันไก่
เด็กกับความรักตลอดเนี่ย
เออมันเล่นมุกเคียแล้วอ่ะหามุกมาเล่นละไข่มุกได้ปะ
ไข่มุกอร่อยเหาะ
เออ
แล้วไข่มุกก็ได้เป็นแฟนกันพาภาพหยอกหยอก
นั่นแหละพี่
เจ้าจอร์ด
ลูกกิ๊กของใคร เต็ม
ลูกก้าวมีปีก
เดโมมันชอบแพร่เชื้อให้ผมช่วงนี้
เชียร์สกิบิดี้เนี่ย
ความแตกหมด
สรุปสรุปชื่ออะไรพี่
ไม่ตาย
เอาไง
ไม่เอาไงดีวะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไงดี
เดี๋ยวรอจอยอยู่
ไอ้ยมันมันมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
เอ้ย ทำอะไรแถวนี้
ออนไลน์ก็คือเป็นปชั้นแตก
อะไรวะ
เอาร้ายต่อไปก็คือพังหมดแล้ว คือสเปนเซอร์น่ารักของฉัน เห็นป้อมปืนตรงนู้นไหม
เห็นยิงไม่ได้ด้วย ไปไม่ถึง
ทำอะไรสักอย่างสีเดโมทำอะไรสักอย่างหน่อย
ยิงไม่ถึง
เดโมทำอะไรสักอย่างหน่อยเดโม
เอาง่ายๆนะ
มันยิงไม่ถึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มีคนออกเมื่อไหร่บอกด้วย จะได้จอย ต่อเนื่อง
จอยไง จอยเป็น
คนไม่
เขาได้เขาตามผมมาต้องมีอยู่
จะตามเบคอนมาเลย
โอเค
จอยยังไงจอยเป็น
กดที่ขวาที่คนที่เราจะจอยแล้วก็มันจะมีคำว่าเข้าเรื่องเอ้ยเข้าเรื่องเว้ย
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้าร่วมแล้วนะแต่มันโดนยกตลอดเลย อันบอกว่ากำลังกำลังเข้าร่วมแล้วอยู่ดีก็หายไป
น่าจะจอยเบคฟาสปะเบคฟาสเอาหัวตี้ให้ให้เฮียก่อนก็ได้
กูเพิ่งเห็นว่าตอนนี้กูไม่มีเพื่อนใครเลยเฮีย
โอ้ยเฮียเอ้ยเต็มหัวกูเลย
ไอ้เหี้ยไปแล้ว
sniper sniper เป็น spy sniper เป็น spy
เอามองอัดติ๊ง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 
แตกแล้วดึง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 
ผมขอเพื่อนๆก่อน
ไปไหนเล่า
โซเจอร์กระสุนเยอะมากเลยกระจายอยู่ขวานี่ซ้ายนี่ ฝั่งมันโซเจอร์เยอะมาก แอปบัส
โอ้เขียวเหนียวซับอะเขียวเหนียวซับ
อ่าผมส่งคำขอไปให้พี่ เอ๊ะ
มันบอก
ข้าช่วยหน่อยด้านข้างด้านข้างโดน
เบฟฟันละอ่า
แล้วมันบอกเหตุผลว่าอะไรไหม มันบอกเหตุผลว่าอะไร ติดต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เออแอป ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ระบุ
กระเป๋าให้ไม่เป็นไร
คืออะไร
พี่
เบคฟอสเอาเอาหัวตี้เอาหัวตี้ให้อันนั้นก่อน
เบคพี่ผมขอขอชื่อเต็มหน่อยพี่
ฮะ
ให้ให้เบคฟอสอ่ะ
โอ้โหตีแล้ว
เอาหัวตี้ให้เฮียแล้วก็กดจอยเฮียมาเลย
สปายสปายปอมผมเต็มเลย
อ๋อตอนนี้คือหัวตี้เป็นพี่เรโม่
เยอะเลย
ที่มันไม่มี
ใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นเป็นเฮียเป็นเฮียแล้วเป็นเฮียแล้ว
ปอม
อ่านี่เข้าละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเวลาสักครู่ช่วย engineer ก่อน engineer โดนเล่นแล้ว
โดนแล้ว ป้าไม่ไหว
โอ้ยผมต้านไม่อยู่
ตานไม่อยู่จริงตานไม่อยู่จริง
เรา ปล่อยมันเข้าร่วมซะ
เอ้ยโอ้ช่วยตั้งสิบเอ็ดที่ดูสิปอมปืนตำยานอยู่
เฮ้ยติดแล้ว
หลอกไง
ตื่นเต้นเลยอ่ะแค่เข้าได้
ตื่นเต้นไม่ได้เข้าไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นชาติ
แอนโทนีมอนทยาทีเอสใครนะเออคน
ผมเอง
อ๋อโอเค
ผมเอง
มีมีคนดูอยู่ไหมผมจะได้ปิด
ปิดไปเถอะเดี๋ยวหน่วง
โอเค
ปิดเลยปิดเลย
อันนี้พี่พี่ไปเน็ตพี่เน็ตนักคิดใช่ไหมวันเนี้ย
มัน มันสกิปปี้พี่
อีดีนี่จบไม่หย่อนจริง
ผมจะเป็นศัตรูกับคุณหรือหรือฝั่งเดียวกันเราต้องรอดูกันต่อไป
ผมจะเอาป้อมปืนจัดการ
อยาก
ต้องว่าอะไร
เป็นศัตรู
ย้ายย้ายทีม ดิเดโมก็โดน
อยากแย่จริง
ตามคำขอเดโม
โอ้
พูดอย่างนี้พี่สกิปปี้ดอยเลย
spy ผม spy ผมอยู่นี่เหรอโอ้ my god
เล่นแบบทรหด
เอ้ย เดี๋ยววัดตัวเองหน่อยดิว่าตัวเองทำทำคิวอะไรมากสุด
ท่าน ป้อมผมตรงนี้หน่อย
Incoming แปลว่า heavy สินะสมัยก่อน กับ engineer โอเค
ว่าพวกมันมาแล้ว
เอาเลยยิง เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
เออ
ว้าวว้าว
เปิดก่อนได้เปรียบ มา ทำอะไรกันเหรอ
spy spy spy
ลงผม
พี่
ไอ้เหี้ยคุยกันอยู่สองคนไม่ดู
เปิด
spy เลยวะน่ะ
โอ้ยโดนยิงตาย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
พี่มาแล้วน้อง
โอ้ไม่ได้เล่นนานเลย
เฮลมีเฮลมีป้อมปืนดัน
ไม่ได้เล่นนานเลย
ยิงอยู่ยิงไม่โดน
นะ มี เฮลมี
แม่เรียบร้อย
เออ
ยิงไม่ตายอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
พัง
ลูกอีกแล้วโอ้ยปอมแตกปอมแตกเพนเพนปลาลาเพนปลาลา
เห็นเลยเห็นเลย
มันจำขึ้นมาระวังหลัง
โอ้ไม่ไพโล ไม่เดโมไม่ไม่เล่น Engineer แล้ววันนี้เศร้า Soldier เยอะใช่ไหมเฮลโลเลยมา air blast ให้สนุกเลย
สปาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยขี้
ขอหมอคนหนึ่งอ่ะ
ฟัน
air blast มันแน่
แดนพี่
ตกใจ ขี้สมใจอยาก ยิงแบบสมใจนึก
เอายิงมั่วโดนเฉย
มีสามตัว
เอ้ยอย่าบวกเยอะอย่าบวกเยอะอย่าบวกเยอะกูขอร้อง
มาคนเยอะเลย
โอเวอร์โอเวอร์มีคนโอเวอร์แล้ว
เดียเดียขอหน่อยขอป้อม
เดี๋ยวไปให้หน่อยก็ได้
อย่าวุ่นวายชิบหายเลย
โอ้ยเยอะแม่งโอ้
โคตรวุ่นวายเฮ้ยเดี๋ยวโป้มึงทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
ทำอะไรเราผมเป็นแค่ snipe
โอ้มันไม่หยุดเลย
เอาออกไม่ได้อีกงานงอกแล้ว
โอ้ใครตอนตี้เวลหนึ่งวะเนี่ยไอ้ตายเถอะโรบินไอ้นี่โรบิโอฉันต้องสามทำเวลสองไว้แล้วไอ้ตายเถอะ
ไปไป
ดูในเบสสุดสวัสดี ทุกคนผมวางป้อมเกตสองแล้ว
โอ้โหมันยิงลูกลูกอัด missile หายเกลี้ยงเลย
อุ้ยเหี้ยขี้ไอ้สัตว์
เหี้ยลูกผี
ชิวเฉียวชิวเฉียวลูกขี้ชิวเฉียว หวยไรหวยไร
โอ้โหยิงไม่เข้าเลยพี่งานงอกแล้วเอนจี้แม่ง
หวยไร
สกัดลูก
หวยไรไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาไม่ให้มันเข้า
อือ
ไม่ให้มันเข้าไปไกลตีน
โอ้ยไอ้หนุ่มกำลังนี่อัปเกรดอยู่
ออกไปอัปเกรดแล้วเฟสสองนี้แน่นแล้วขอแค่คนกันดีๆก็พอ
สกัดสกัดที่ก่อน
แล้ว
นั่นนะสกัดลูกทรายเลย
อย่าขโมยดินดินดินดุ้นผมได้ไหมครับ
เหลือกระจายป้อมก็โอเคแล้ว
ไอพี่ผมขอ add เพื่อนคนหนึ่งดิผมต้อง add เพื่อนใหม่หมดเลยเนี่ย
แพ้มาสิ
ไปก่อน
เกือบโดนขี้คนแล้วนะ
อ่ะป้อมแตกเดี๋ยวแป๊บเดียวเอง
โอ้ยพี่พังเฮ้ยเลย
อืมโอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยแม่งเบอร์ชาร์จมาไอ้สัตว์
ดันมันดันมันดันมันมันต้องกลัวดันมัน
เฮ้ยไอ้สปายเฮ้ยสปายเดโม
มันตายโอ้โอ้แตก
ตายแตก
ไม่กระสุนหมดนี่งานไม่ดีแล้ว
โอ้ยได้นี้ได้นี้ โอ้แอร์ช็อต
โอ้ย
เดี๋ยวท้ายเอาที่เดิมอยู่ดี โอ้ย
อันมา
อุ้ยตัวสลายเลย
ตัวฉันที่ดาวโห
แตกเร็วจังเลยมันทีมทีมมันเล่นเล่นสายบุ้มป้อมเก่งเนี่ย
หยิบตัวสลายมาสิ
สลายไม่ไหวไม่ทันถึง
ไอ้เหี้ย Uber ชาร์จมาพอดีเลย
มันเล่นอะไรที่แม่นมากแอร์ช็อตอะสปายสปาย
โอ้โหมันใช้แล้วมันเอาปืนนี้มาสองก็บอกพร้อมกันทุกที่ทันหรอ
อ้า
เดี๋ยวนะเออดีดีสปายเผามันเดโม
แถวใครเขาแอดกูมาวะ
ผมเองผมเองผมเองหน่อยหน่อยครับรับหน่อยครับ
แป๊บนึงสักครู่
รับหน่อยรับหน่อย
อ่าบูบี้ป้อมฉัน
โอ้โห เอนจิเนียร์แม่งเอากระสุนต่อหน้ากูเพชรนะ
ตอนนี้มึงลบยัน Steam กูเลยเนี่ย
มันหายหมดเลยผมไอ้เพื่อนผมมีเพื่อนสามคนเนี่ยในบัญชีผมเนี่ย
เดโมแมน ใส่ตั้ง
ผมต้อง add ใหม่เลยเนี่ยโหลดเกมต้องโหลดใหม่
สูงไหมเดี๋ยวผมย้ายมาตรงใกล้ๆเนี่ย
โอเวอร์มาโอเวอร์มา
มันมาแล้ว
เล่นหมอก่อนเลยเอาหมอก่อนเลย
หมอล่วง
เออดี
สวย
สวย
สปายสปาย
ไป
ได้แล้ว
ไปนี่เการะวัง
แบ้
แหลก โอ้ยโดนยิงตาย
ไวไรไม่ต้องมาไม่ต้องเข้ามาไม่ได้ต้อนรับ เฮ้ย วน
Just doing my job mate.
มันเริ่มถอยบ้างยังเนี่ย
มาติด้ามาติด้า
เดี๋ยวก็น่าสงสารเลยดูสิแตกก็แตกเยอะป๊อปปืนในดีโมแม่ไม่คนเยอะเลยต้องเอาสลายมา ผมไม่กล้าเอาแต่ป๊อปไปแล้วเดี๋ยวไม่แตก
โอ้ยโอ้ยพวกมันมาพวกมันเริ่มโหมแล้ว
จะ Uber ชาร์จให้กูไหมเนี่ยไม่ได้
มันมี เอ๊ะเมื่อกี้มันนั่งเหยียบหัวใครวะ
อุ้ยเมื่อกี้ยิงติดขี้
สติ๊กมาปลอบใจว่ะ
โอ้โดนใน โอ้ย
หนึ่งนาทียังแคปได้ดันไม่เยอะ
เอาไอ้เหี้ย dispenser ไปไหนนะ
แต่ว่า
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบน
เซอร์ผม
เออขอหน่อย
มีคำครบ
เรียบร้อยหัวไปแล้วโอ้โหโคตรเจ๋ง
ระวังออกกี้นะพี่พวกออกกี้แก๊งแมงสาบสาบอะ
ป้อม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 ผมโดนโดนโดน
โอ้ย spy spy
ฮะ ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่ไพโรแล้วกูจะเดินมาทำเหี้ยอะไรนะ
สไปสไปสไป
เห็นละตาย
ขอเดโมจะมา
ใจเดโม
เดโมจะมาโว้
โว้โอ้
โอ้แตกผมแตกแล้วผมแตก
ไม่ทัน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 
แคปแล้วมันแคปแล้ว
โอ้ย โอ้ยหมอ
พอสุดท้ายแล้ว พังหมดเลยพังหมดเลย
ตายหมดตายหมดตายหมดเอือ
ไหวแล้ว sniper ต้องทะลุแล้วแหละมานี่เลยพวกนี้ ลากหัวผม นั่นแหละ
กูหยิบแต่ผิดเลยกูเปลี่ยนเลย
แทงไม่โดน
sniper ยิง
ไปไป โอ้
sniper ยิงแม่นด้วยระวังด้วย
โอ้ยอลิสอลิส
เฮ้ยสปาย
โอ้โหตัวสปายที่
โดนกู
เห็นละ
อ่ะ
ผมหน้าไอ้สัส
อ๋อเจ็บ ของมันขมเร็วมากเลย
เออเออ
เออ โดนโดนออกกี้แก๊งแมลงสาบยิงใส่
sniper ยิงอย่างแม่นอ่ะ
ระยะเผาขนแม่นอยู่แล้วอันนี้
โอ้ยเซนที่แตกไปแล้ว โหตรงนี้เด้อ
เอเดโมฟีบอยฟีไอ้นี่มาแล้ว
เดโมฟีบอยฟีเมล
เมียของเดโม
จะจริง
อะไรครับเนี่ย
ไปเปิดลมแล้วเคลียร์แล้ว
แล้วเป็น heavy แล้วอ่ะ หลักเราแล้ว
ยิง
โอเวอร์มาอีก
ยิงยิง
เฮ้ยเวอร์มาเวอร์มา
ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาไล่สัตว์
โอ้ยโซเจอร์
แล้วเป็นตัวหลักเราแล้ว
อะไรมาทำเหี้ยอะไรมาทำเหี้ยอะไร
โซเจอร์ได้โอเวอร์สองคนเลย
มา มา
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เลเปอร์ล่วงแล้วไปเคลียร์หมดแล้ว
โอ้ย ไอ้สัตว์
ตกตึก
สปาย
ไปเป็นสเกล
ใช่ โอ้ยโดนลูกโดนลูกระเบิดหัวทิ่มขับเลย
โอ้โห เยอะจัด
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยสติ๊กกี้ขี้
โอ้โห
ใครเอาป้อมปืนเล็กมาเนี่ย
<laughs>
โคตรไร้ประโยชน์เลย
มันจะได้เป็นความมันไง
มันไม่มีประโยชน์
เอาเดโมเหรอเอาจริงดิ
เออ ไอ้เฮียมันยิง sentry กู
มีป้อมปืนแล้วเออรอ
Spy spy ระวัง spy
เออไม่ทันละ
ผมจะอยู่ข้างหลัง
หมดกระสุนหมดโอ้ย
เพราะว่ามันเก็บ over อยู่อะ
เฮ้ยมีสกัดมีแฟงอยู่ข้างเว้ย
บัฟฉีมามาเข้าพร้อมกันพี่เก็บแล้วมันถอยแล้วเฮ้ยพี่เก็บอ้วมาต่อ
โอ้โหเหี้ย
ไป
โอ้โห
overcharge ไอ้สัตว์
อ้วอีกชาร์จสองตัว มีสามอ้วพร้อมกัน
เฮ้ยมันดันไม่ได้มันดันรถไม่ได้ ได้เปรียบอยู่
ซ้ำแล้วซ้ำ
โอ้กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ไว้อะไร
อีเดียที่บุกถูกจังหวะโอ้โห
ปลุกลุงจังหวัดเหรอเฮดช็อตไปซิ
ดีที่ที่ที่มาที่ป้องกันถูกจังหวะพอดีโอ้โห เกือบแล้ว
เต็มที่สองอันเลย
เป็นที่ข้างบน
โอ้เห็นละเออ สองอันเลยพี่
หมอมึงจะเก็บ overcharge แต่มีเหี้ยอะไรเนี่ย
ป้อมปืนเราต้องพัง teleport บ้านมันน่ะ
แม่งย้ายที่
ไม่ใช่ spy หรือ spy
สวยออกเมือง
โอ้ยกระสุนไม่มี อืม
อุ้ย spy spy
ป้อมปืนฝั่งนู้นมีสองอันเลยต้องเอา spy ไปยัดอย่างเดียวเลย
spy ปลอมตัวเป็นผมนะ ปลอมตัวเป็นเดวแมนอยู่
มันมีมีแฟงนะมีแฟงนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง จะตีได้อยู่แล้วเชียว
มีแฟงหลังนะระวังด้วยมีแฟงหลังด้วย
มันดันแล้วมันดันแล้วมันดันแล้ว
มาแล้วมาเต็มเลย
ไม่น่า
<laughs>
ยังไงก็บ๊วยยังไงก็บ๊วยแน่ๆ
รอดแล้วแหละ ระวังแฟงหลังไง
นั่นแหละ
เรียบร้อย เรียบร้อย